โอ้ได้ปลาคอพร้อม ปลาคอนี่ เหยียบได้นะพี่น้องครับ <laughs> บ่ได้ติดด่างนะ เหยียบได้อยู่ในอัน ห้อยผมนี่แหละ ย่างไปย่างย่างย่างในน้ำครับปลาปลาเข้าห้อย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 เท้านะครับเนาะ ปลาเข้า ร่องเท้า เวลาเราเหยียบในน้ำนะพี่น้องนะ เออ ห่วย บ่ายโมงสี่สิบห้านาทีแล้ว พี่น้องครับ ได้ฟืนแหงมานำ ดัง สองเส้นห้า ปะพี่น้องครับบัดเนี่ย ได้ฟืนแหงไปดังไฟ โอ้ผมว่าคักละมื้อนี้ ครับผม สวัสดีทุกทิศทั่วไทยครับพี่น้องครับ มาพี่น้องมา เข้าเที่ยงนะครับ บ่ายสาม นั <laughs> กเรียนเลิกโรงเรียนละ นี่ครับ เขาหีบแล้วครับงามครับ อ่ะพี่ให้พี่น้องเบิ่งนำ บ่าวมัดพาเพลิน คาบนี่หรือว่า โอ้ เมนูนี้ครับบ่ได้ซื้อจักบาทพี่น้องครับ นี่แหละครับ ขอเปรียบเทียบง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าดูก็ได้กินนะพี่น้องครับอยู่บ้านเฮานะครับ วางฝากไว้นะ อ่าด้านหลังก็จะเป็นหนานผักซี่ ลาวนะพี่น้องแล้วก็ซี่หอมแล้วก็ หอมเปรย์ มะละมะเขือ เปียแพ้ว แล้วก็ โอ้หลายครับพี่น้องครับมา เอาขึ้นเวทีมือนี่มีมีมะเขือนะพี่น้องครับแล้วก็ มะละ อืม ตำแตง เผ็ดเผ็ด อืม กินมะโสงเอาไว้ข้าใหม่เมื่อข้าหิบ แซ่บ ตำแตงใส่ มะกอกแล้วก็ มะนาวหอมอยู่นะครับ อืม อืม อืมมาละมีหน่วยเดียว อืม แต่ว่าตำแตงนี่ใส่ข้ามเขาคุยบ่ใครได้นะพี่น้องนะ คำละตัว ขอไปนะครับ มันบ่ได้เกิดบ่ได้เปิดไมค์ อืม เขาไหมพี่น้องครับ หอม ครับ พี่น้อง กล้วยบ้านเฮานะพี่น้องครับ กล้วยน้ำว้าผู้ใดกินไปสองหน่วย อืมเดี๋ยวผมนับให้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดลูก สิบแปดลูกนะครับยี่สิบบาทพี่น้อง กล้วยบ้านเฮาหวานเจี๊ยบ แซ่บครับ โอ้ ของครีเอเตอร์นะพี่น้องครับ คุณแม่ อ่า ซื้อเพจเพิ่นซื้อว่าจังได๋ก็ อืม เพิ่นก็สร้างเพจคือกันนะพี่น้อง ซื้อว่าจังไดเนาะผมก็ลืมแล้ว อยู่หน้าเพิ่น ซื้อสองหวีพี่น้อง แซ่บตัวพี่น้อง อืม อืม ข้างในลงทง หาเองมันแซ่บพี่น้องครับ ได้ปลาคอหน่อยสองตัว ปลาข้าวหน่อยติดด่าง ปลาคอหน่อย ผมเหยียบบอกอยู่ห้อยได้พี่น้องครับ <laughs> ห้อยหน่อยตัวใหญ่เสือบ อืม เศร้าล่มครับพี่น้อง อืม เฮ็ดใส่กันบ่ ว่าสิออกไปข้างนอกครับพี่น้องครับ ร่มตึงตึงอยู่ โอ้เผ็ดพี่น้องครับ จำน้ำทั้งปี ว่าข่อยทั้งปีพี่น้องครับ ผมตั้งเวทีไว้ข่อยน้ำนวดมันไหลลงพี่ อืม อืม โอ้ ในร้อยน้ำเสียบเนี่ย ออกกำลังกาย ไปลอยน้ำยัง <coughs> อืม ครับพี่น้องครับ อืม อืม เข้าไม่แซ่บ อืม มะกอก อืม อิ่มคักเลยพี่น้องบ้าง อิ่มพอดี หมดเป็นอิ่มคัก เดี๋ยวแรงเลยได้พี่น้อง บ่กินเองเลย บ่ายสามครึ่งแล้ว อืม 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 ขอไปครับ อืมอืม โอ้ โอ้เผ็ดคักพี่น้องครับ ขวดใหญ่เลยพี่น้องครับ ขอไฟด้วยครับเด้อ โอ้ยน้ำในตู้เย็นมาแซ่บครับพี่น้องครับเพราะว่า ตำแตงใส่มะกอก แล้วก็ใส่เน่า มะนาวหอมด้วยนะครับก็เลย กินน้ำแซ่บพี่น้องครับ พี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับปิ้งปลาขาวหน่อยนะครับปลาลำดำยั่ง ตบท้ายด้วยของหวานนะครับ เป็นยังไง กล้วยบ้านเฮา หน่วยที่เทียนี่แหละ พี่น้องครับ ปอกทั้งก้นนี่แหละ สิบแปดหน่วย กินไปแล้วสอง อ๋อ กินกับข้าวได้ได้พี่น้องครับ อืม หอมพี่น้องครับหอม เปลือกนุ่มๆพี่น้องครับอืม อืม กล้วยน้ำว้าบ้านเฮา ถือน้ำหมอกน้ำค้าง หอม พี่น้องครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม ฝากกดติดตามนำได้พี่น้องเด้อครับผม มามัดแอนมัดกับช่องน้องไม้ครับพี่น้องครับ เบียกับใจเขาใจออก <laughs> แสบคักมือนี้ครับผม เจอกันนะครับพี่น้องคลิปหน้า ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคน โอ้เผ็ดจนน้ำตาแตกพี่น้องครับ